สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็เป็นหุ้นรายวันเหมือนเดิมนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ พูดเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไอ วันนี้หุ้นรายวันของเรานะคะ ก็ถือว่าเข้านะคะ ให้เด่น0กับ7เนาะ เข้าทั้งตัวเจาะด้วยนะคะ ก็คือ 06 07 แล้วก็ 76 เนาะ ก็จะเข้าตามที่เขียนนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจเนาะ ลาวสตาร์เข้าตัวรอง 6 นะคะ ฮานอยเฉพาะกิจหลุด อ่ะ ลาวพัฒนาเขาออกอะไรอะ เข้าตัวเด่น 5 นะคะ เนาะ เข้าตัวเด่น 5 นะคะ ฮานอยปกติเข้าตัวรอง 5 แล้วก็ในสูตรมี 4 นะคะ ส่วนฮานอยพิเศษเข้าตัวเจาะ 72 นะคะ ในสูตรมี 74 ด้วยเนาะ <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ VIP หลุด กาชาดหลุด พัฒนาหลุด <coughs> สามัคคีเข้า 757 นะคะ <coughs> เอาดูกันเลยค่ะทุกคน ดูไม่ทันก็หยุดนะคะทุกคน หยุดแล้วก็ดูเอาเนาะ ถ้าพรุ่งนี้ปวดหัวมากคำนวณไม่ได้ก็คงไม่ได้ลงนะคะทุกคน ไม่สบายจริงๆ ต้องขอโทษขออภัย ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้านะคะ ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ถ้า ไม่ปวดหัวมากก็จะคำนวณลงให้นะคะ ถ้าปวดหัวมากก็คงไม่ได้คำนวณลงให้เนาะก็ขอหยุดสัก วันสองวันนะคะ หายป่วยแล้วเดี๋ยวมากลับมาลงให้เนาะเจอกันใหม่ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ